มึงเห็นไหม แม่มึงแข็งแรงขนาดนี้เพราะไข่ต้มกูนะ
แล้วถ้าเขาเป็นแม่พี่ พี่จะให้เขากินแค่ไข่ต้มไหม
มึงจะมาย้อนกูทำไม แม่มึงไม่ตาย ก็บุญแค่ไหนแค่ไหนแล้ว
พี่มิ้น
นี่อีแก จะนั่งอยู่เฉยๆทำไมไปซักผ้าสิ
แม่เพิ่งกินข้าวเสร็จเองลูก
อิ่มแล้วก็มีแรงขยี้ผ้าไงไป
แม่ขอพักหน่อยนะลูก
เก็บแรงไว้ไปพักในโรงเถอะดูทรงแล้วคงอีกไม่นานแล้วมั้ง ไป นี่แกซักผ้ายังไงของแกเนี่ยผ้าก็เก็บมาซักไม่หมด
แม่แก่แล้วมองก็ไม่ค่อยเห็นแม่ขอโทษนะลูก
รำคาญ ซักผ้าก็ใช้แรงหน่อยสิ แบบนี้มันจะสะอาดได้ไงวะ แกจะตายอยู่ละ แค่ซักผ้ายังต้องให้สอนอีกเหรอ ไม่ได้เรื่องทั้งลูกทั้งแม่
เฮ้ยเมธ เดี๋ยวมึงดูแลแม่นะ กูจะออกไปกินเหล้า
แม่มึงก็ดูแลเองสิวะ
เอ๊ะ มึงกล้าเถียงกูเหรอ
กูกลัวมึงเหรอไอเตอ วันๆมึงไม่ทำหาอะไรเลยกินแต่เหล้า สงสัยอย่าตายก่อนแม่มึงละมั้ง
นี่ไม่โดนตบมานาน ปากดีขึ้นนะมึงอ่ะ ชอบ
ชอบแม่มึงสิ จะไปที่ไหนก็ไปเลยไป
บุยบุย
มึงกล้าเดินอีกก้าวสิ เจอดีแน่
เออ กูกินที่บ้านกูได้วะ
อย่าซ้ำออยซิแกลุกขึ้นมา แค่ให้ตับผ้าแค่นี้ มาทำเป็นลม ที่กูทำกับข้าวให้มึงกินทุกวันกูไม่เห็นเป็นไรเลย
แม่ ได้ข่าวว่าลูกรักของแม่เอาตังค์มาให้ไม่ใช่เหรอผมขอหน่อยสิ
ไม่ได้ให้
แม่ แม่นี่โกหกเก่งนะเนี่ย ซ่อนตังค์เก่งด้วยอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ
ไม่มี
แล้วในกระเป๋านี่คืออะไรแม่
ไม่มีลูก
แม่ผมดูหน่อยนะแม่
ไม่มี
แม่เอามา
บอกว่าไม่มีก็ไม่มีดิลูก
แม่เอามา
ไม่มี
ขอบคุณนะแม่
นี่แม่ อาของแม่
แม่กินข้าวทุกวันแล้วนะลูก
อย่าพูดมากมีอะไรให้กินก็กินกินไปเถอะ
แม่ พี่มิ้น ทำไมพี่ทำกับแม่ผมแบบนี้
กูทำอะไร
ทำไมพี่ให้แม่กินแค่ไข่ต้ม ทั้งที่มีทั้งผักทั้งปลา
มึงจะไปรู้อะไร กินไข่ต้มอ่ะดีแล้ว มึงเห็นไหม แม่มึงแข็งแรงขนาดนี้เพราะไข่ต้มกูนะ
แล้วถ้าเขาเป็นแม่พี่ พี่จะให้เขากินแค่ไข่ต้มไหม
มึงจะมาย้อนกูทำไม แม่มึงไม่ตาย ก็บุญแค่ไหนแล้ว
พี่มิ้น
ไอ้
ไอ้เอก
พี่เต๋อ นี่พี่ดูแลแม่ยังไง ปล่อยให้แม่กินแค่ไข่ต้มเนี่ย
พี่ก็ให้มิ้นมันทำผักทำปลาให้แม่กินเหรอนะ ไอ้มิ้น นี่มึงไม่ได้ให้แม่กินเหรอ
กินหาอะไรล่ะ วันๆมึงเอาเงินไปซื้อเหล้ากิน กูจะไปเอาเงินที่ไหนซื้อให้แม่มึงกิน
ผมไม่น่าปล่อยแม่อยู่กับพวกพี่เลย
ก็เงินมันไม่พอหน่อยน้องรัก
มันจะพอได้ไงล่ะ ก็พี่เอาแต่ไปซื้อเหล้าไง ผมทำงานหนัก จนไม่มีเวลาพัก เพื่อที่จะส่งเงินมาให้พี่ ดูแลแม่ให้ดี แต่ไอสิ่งที่ผมเจอ กลับไม่เหมือนที่ผมคิด ไม่ได้เรื่องเลยสักคน
แม่
แม่ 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 พี่เต๋อ